ความกลัวไม่ได้มาหลอกหลอนเรา แต่มาทดสอบว่าใจเรานั้นมั่นคงแค่ไหน สวัสดี ผู้ติดตามและผู้ฟังทั้งหลาย พอดแคสต์ เรื่องเล่าจากธรรม ทางเดินแห่งปัญญาวันนี้ อาตมาจะมาเล่าเรื่อง ความกลัวคือบทเรียน การพลัดพรากคือธรรม ตอนที่หนึ่ง เมื่อความกลัวมาเคาะประตูใจ โยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะพามาฟังเรื่องของชายคนหนึ่ง ชื่อว่าโตง โยมโตงเป็นคนธรรมดาธรรมดา ทำงานเป็นพนักงานคลังสินค้า มีเมียหนึ่งคน ลูกอีกสอง ชีวิตก็เรื่อยๆมาเรียงๆ ไม่มีอะไรมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเริ่มป่วยแรกๆก็คิดว่าเป็นแค่ปวดหัวมึนๆเวียนๆ กินยาแล้วก็หาย หายแล้วก็กลับมาปวดใหม่ เป็นอยู่อย่างนั้นหลายเดือน จนเมียทนไม่ไหว พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ผลตรวจออกมา หมอบอกว่า โยมโต้งมีเนื้องอกในสมอง ไม่ใช่ชนิดร้ายแรง แต่ก็ต้องผ่าตัดทันทีที่ได้ยินคำว่าเนื้องอก ใจโต้งเหมือนถูกตัดขาดจากโลก เขาเริ่มหายใจถี่ ใจเต้นแรง มือเย็นเหงื่อออก ขาอ่อนแรง และคำหนึ่งที่ดังอยู่ในหัว คือ กูจะตายไหม แล้วลูกเมียกูจะอยู่ยังไง มันจะเจ็บแค่ไหน ผ่าตัดแล้วจะกลับมาเดินได้ไหมความกลัวถาโถมเข้ามาไม่หยุด กลางคืนก็ไม่ได้นอน กลางวันก็ไม่มีแรงจะกินอะไร โต้งไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อน เขาเคยบอกลูกว่า ผู้ชายต้องกล้าไม่ต้องกลัวอะไร แต่วันนี้ ผู้ชายคนนั้นกลับนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ เหมือนเด็กที่ไม่รู้จะพึ่งใคร ในวันหนึ่งเมียของโต้งพาเขามาที่วัด มาฟังธรรม ฟังพระเทศน์ เผื่อใจจะสงบขึ้นบ้าง อาตมาเห็นแววตาเขามืดมน เลยชวนคุยถามว่า เป็นอะไรมาล่ะโยม สีหน้าไม่ดีเลย โต้งไม่ตอบทันที นั่งเงียบอยู่นานก่อนจะพูดออกมาว่า หลวงพี่ ผมกลัวจะตายกลัวมากกว่าตอนโดนรถชนอีกครับ ผมไม่กลัวความเจ็บ แต่กลัวว่า จะไม่ได้อยู่ดูหน้าลูกเมียอีก อาตมายิ้มแล้วพูดว่า กลัวได้โยม ความกลัวไม่ใช่เรื่องผิด แต่อย่าให้กลัวมาคุมหัวใจเรา อาตมายกอุปมาให้ง่ายๆว่า ความกลัวเหมือนหมอกในตอนเช้า มันหนา มันขาว มองไม่เห็นอะไรเลย แต่โยมเคยเห็นไหม พอสายๆไป มันก็หายไปเอง หมอกไม่ได้มีพลังอะไรมากหรอก แต่มันทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความกลัวก็เหมือนกัน มันไม่ได้ฆ่าเรา แต่มันทำให้ใจเราไม่เห็นสติ ไม่เห็นธรรม ไม่เห็นทางออก โตงนั่งนิ่งๆ เงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า แล้วถ้าผมยังกลัวอยู่ล่ะครับหลวงพี่ ผมจะทำยังไงให้มันหายไปได้บ้าง อาตมาพูดเรียบๆว่า ไม่ต้องพยายามหายกลัวหรอกโยม แค่รู้ว่ากำลังกลัวอยู่ ก็พอแล้ว ใจที่กลัว แล้วรู้ว่ากลัวคือใจที่เริ่มตื่นแล้ว อาตมาถามโตงว่า โยมกลัวตายเพราะอะไร โตงตอบว่า เพราะผมยังรักลูก รักเมียครับ ยังอยากเลี้ยงเขา ยังอยากอยู่กับเขา อาตมาจึงว่า โยมกลัวตายเพราะโยมรักชีวิตใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรให้รัก เราจะไม่กลัวเลย แต่เมื่อใดที่เรารู้ว่าความรักนั้นก็เป็นธรรมดา แล้วเราก็หัดรักแบบไม่ยึด กลัวก็จะน้อยลง โตงนอนวัดอยู่หนึ่งคืน เขาตื่นมาฟังเสียงนก เสียงลม แล้วพูดว่า ผมยังกลัวอยู่นะหลวงพี่ แต่วันนี้มันเบาลงนิดหนึ่ง เพราะผมรู้แล้วว่า ผมไม่ต้องเอาชนะมัน แค่ต้องอยู่กับมันอย่างรู้ตัว อาตมายิ้มแล้วบอกว่า ความกลัวคือบททดสอบของใจ ถ้าใจเราไม่หนี มันจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น แล้ววันหนึ่ง ความกลัวจะกลายเป็นเพื่อนเก่า ที่คอยบอกเราว่า เรายังมีชีวิตอยู่ โยมทั้งหลาย ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นอารมณ์ที่มาเยี่ยมเราเหมือนแขก แขกมา เราก็แค่เปิดประตูให้มันเข้า ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องกลั้นใจ เดี๋ยวมันก็ไปของมันเอง ความกลัวบางทีก็มาเตือนว่า เรากำลังรักอะไรบางอย่าง หรือยึดกับบางอย่างมากเกินไป เรากลัวเสียมันไป จนลืมมองว่าทุกอย่างย่อมเปลี่ยน ในชีวิตของคุณมีความกลัวอะไรบ้างที่ยังอยู่ในใจ คุณเคยลองอยู่กับมันแบบรู้ตัวโดยไม่หนีมันไหม ตอนที่สอง กลัวเพราะเรายึด โยมทั้งหลาย อาตมาเคยถามโยมโต้งว่า กลัวตายเพราะอะไร เขาตอบว่า เพราะผมรักลูก รักเมีย อยากอยู่ดูแลเขา อาตมาบอกเขาว่า ความรักนั้นดี แต่ถ้ามีความยึดปนอยู่เมื่อไหร่ ความรักจะกลายเป็นความกลัวทันที วันนี้อาตมาจะพาโยมได้เข้าใจว่า เบื้องหลังของความกลัวหลายอย่างในชีวิตเรา มันคือความยึดที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ โยมโต้งถามอาตมาว่า หลวงพี่ครับ ยึดนี่มันหมายถึงอะไรครับ อาตมาตอบว่า ยึดคือการเอาใจไปผูกไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วหวังว่าสิ่งนั้นจะอยู่กับเราเสมอ ไม่เปลี่ยน ไม่พัง ไม่หาย แต่โลกนี้ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยน พอสิ่งที่เรายึดเปลี่ยน เราก็กลัว กลัวเสียมันไป กลัวไม่เหลืออะไร กลัวเราไม่มีค่า กลัวอยู่ไม่ได้ โยมลองฟังดูนะ คนที่ยึดความสวย ก็กลัวแก่ คนที่ยึดชื่อเสียง ก็กลัวคนลืม คนที่ยึดลูกเมีย ก็กลัวเขาจากไป คนที่ยึดสุขภาพ ก็กลัวเจ็บป่วย คนที่ยึดภาพลักษณ์ ก็กลัวคนรู้จุดอ่อน ความกลัวทั้งหมดเกิดจากไม่อยากให้สิ่งที่ยึดเปลี่ยนแปลง แต่ธรรมชาตินั้นเปลี่ยนแปลงเสมอ ยิ่งเรายึดแน่นเท่าไหร่ ยิ่งกลัวมากเท่านั้น อาตมายกตัวอย่างให้โยมโต้งฟังว่า โยมเคยกำแก้วไว้มานานไหม โต้งพยักหน้า เคยครับ ถือของไว้จนปวดมือ นั่นแหละโยม ใจเราก็เหมือนมือ ยิ่งยึดแน่น มันยิ่งเจ็บ ถ้ายอมวางเมื่อไหร่ มันก็เบา อาตมาเล่าเรื่องในพระพุทธประวัติให้โยมโต้งฟัง ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ต้องเดินทางไปพักในป่าเพียงลำพัง ตอนกลางคืน มีเสียงแปลกๆดังขึ้นรอบกุฏิ พระอานนท์รู้สึกกลัวมาก จนไม่กล้านอน รุ่งเช้า พระอานนท์กลับมากราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า อานนท์ ความกลัวเกิดขึ้น เพราะใจยังยึดในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ถ้าใจไม่ยึด แม้ความตายก็ไม่อาจทำให้หวั่นไหว หลังจากนั้น พระอานนท์เริ่มปฏิบัติ จนเห็นว่า ความกลัวเป็นเพียงอาการของจิต ไม่ใช่ความจริง อาตมาแนะนำให้โยมโต้งเริ่มฝึกเล็กๆ เวลาที่กลัวให้ถามใจว่า เรากำลังยึดอะไรอยู่ แล้วหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า สิ่งนี้ก็เป็นธรรมดา เดี๋ยวก็ผ่านไป เขาลองฝึกตามแล้วบอกว่า แปลกนี้ครับหลวงพี่ มันไม่ใช่ว่าความกลัวหายไปทันที แต่มันเบาลง และใจผมมันนิ่งขึ้น ความกลัวจึงไม่ได้มาเพื่อหลอกหลอนเรา แต่มาเพื่อเตือนว่า เรากำลังยึดอะไรบางอย่างแน่นเกินไป ลองนึกดูดีๆสิโยม ถ้าเราไม่ยึดสุข เราก็ไม่กลัวทุกข์ ถ้าเราไม่ยึดคนรัก เราก็ไม่กลัวเขาจะไป ถ้าเราไม่ยึดร่างกาย เราก็ไม่กลัวความตาย วันนี้อาตมาอยากให้โยมได้เห็นว่า ความกลัวคือผล ความยึดคือเหตุ ถ้าอยากหยุดกลัว ต้องรู้จักวางความยึดลงทีละน้อย ไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะกลัว แต่อย่าให้ความกลัวมาจับมือเดินไปทั้งชีวิต ให้ธรรมะเป็นคนจูงใจแทน คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ความกลัวที่คุณมีอยู่ตอนนี้ เกิดจากการยึดอะไรในใจ ตอนหน้าอาตมาจะพาโยมไปต่อในหัวข้อ ความกลัวเป็นแค่สิ่งชั่วคราว และจะเล่าวิธีอยู่กับความกลัวด้วยสติอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ตอนที่สาม ความกลัวเป็นแค่สิ่งชั่วคราว โยมทั้งหลาย อาตมาอยากชวนโยมมองย้อนกลับไป เคยไหม ตอนเด็กๆกลัวเสียงฟ้าร้อง พอโตมากลับนั่งมองฝนตกอย่างมีความสุข เคยไหม ตอนต้องพูดหน้าชั้นเรียน มือสั่น ใจสั่น แต่ตอนนี้พูดหน้าคนเป็นร้อยได้สบาย เคยไหม ตอนรู้ว่าต้องผ่าตัด เจียนจะขาดใจ แต่พอผ่าผ่านไป ก็ยังอยู่ดี กินข้าวอร่อยเหมือนเดิม ความกลัวในวันนั้น พอมองจากวันนี้ มันแค่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป จริงไหมโยม อาตมาเปรียบเทียบให้โยมโต้งฟังว่า ความกลัวเหมือนลม บางวันแรง บางวันเบา แต่มันไม่เคยอยู่กับเราตลอดเวลา ลองโยมนั่งนิ่ง ๆ แล้วสังเกตดู บางทีตอนสาย กลัวเรื่องงาน ตอนบ่าย กลัวเรื่องเงิน ตอนเย็น กลัวไม่ได้รักตอบ แต่พอหลับสักงีบ ตื่นมา กลัวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อาตมาบอกโยมโต้งว่า ถ้าอยากอยู่กับความกลัวได้ ไม่ใช่ต้องเข้มแข็งขึ้น แต่ต้องมีสติมากขึ้น สติไม่ใช่เรื่องลึกลับ สติคือการรู้ตัวว่า ตอนนี้ใจเรารู้สึกยังไง แค่รู้ไม่ต้องทำอะไร อาตมาแนะนำให้โยมฝึกแบบง่ายๆ เวลากลัว หายใจลึกๆสามครั้ง แล้วพูดในใจว่า นี่คือความกลัว แล้วแค่นั่งดูมันเหมือนเราดูเมฆผ่านฟ้า ไม่จำเป็นต้องรอให้ไปวัดหรือขึ้นเขา อาตมาบอกว่า โยมฝึกสติได้ทุกที่เลย เช่น กลัวเวลารอหมอ หายใจแล้วบอกตัวเองว่า ใจมันกำลังกลัว กลัวเวลาจะขึ้นเวที รู้ว่า นี่คืออาการกลัว ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมด กลัวจะผิดพลาด หยุดคิดก่อนแล้วค่อยทำ ความกลัวจะกลายเป็นเพื่อน ถ้าเรารู้จักมันและไม่ผลักไสมัน อาตมาเล่าเรื่องพระโมคคัลลานะ ตอนที่ท่านโดนเหล่าผีมารคุกคามในป่า มีเสียงน่ากลัว เสียงหวีดร้อง เสียงกระซิบข้างหู แต่พระโมคคัลลานะกลับนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ ท่านใช้สติและสมาธิจับความรู้สึกทั้งหมด ไม่ตกใจ ไม่วิ่งหนี ไม่ต่อสู้ พอเวลาไม่นาน เสียงเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไป เหล่าผีมารก็พ่ายแพ้ เพราะทำให้ใจท่านไม่นิ่งไม่ได้ อาตมาสรุปให้ง่ายๆว่า เราไม่ต้องชนะความกลัว แค่อยู่กับมันโดยไม่หนี แล้วมันจะค่อยๆสลายไปเอง เหมือนหมอกที่เจอแดด ลองฝึกสติสั้นๆ โยมสามารถทำตามได้เลยนะ นั่งนิ่งๆ สักสองนาที หายใจเข้าช้าๆ แล้วพูดในใจว่า กลัว หายใจออกช้าๆ แล้วพูดในใจว่า รู้ แค่ทำแบบนี้ซ้ำๆอย่างอ่อนโยน ไม่ฝืน นี่คือการอยู่กับกลัว โดยไม่ต้องกลัวกลัว โยมโต้งเขียนไว้ในสมุดบันทึกว่า วันนี้ผมยังกลัวอยู่ แต่ผมรู้แล้วว่า ความกลัวก็เหมือนแขก มันมาแล้วมันก็ไป สิ่งเดียวที่อยู่กับผมเสมอคือ ลมหายใจและสติ โยมทั้งหลาย ความกลัวไม่ใช่ของถาวร มันมาแล้วมันก็ไป ถ้าเรารู้ทันมัน มันจะเบา ถ้าเราหลงตามมัน มันจะใหญ่ อาตมาไม่ได้จะให้โยมไม่กลัวอะไรเลย แต่ขอให้โยมไม่กลัวที่จะกลัว เพราะเมื่อเรากล้าดูมันตรงๆด้วยสติ เราจะเห็นว่า แท้ที่แล้วความกลัวก็เป็นเพียงอาการหนึ่งของใจ ไม่ใช่สิ่งที่นิยามว่าเราคือคนขี้กลัวเสมอไป คุณเคยอยู่กับความกลัวโดยไม่หนีมันไหม และคุณเคยเห็นว่า ความกลัวที่ใหญ่เมื่อวาน เล็กลงในวันนี้ด้วยหรือไม่ ต่อหน้า อาตมาจะเล่าเรื่อง ผ่านความกลัวด้วยธรรมว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ช่วยให้ใจมั่นคงในเวลาหวั่นไหวได้อย่างไร และธรรมข้อไหนที่นำมาใช้ได้จริงในชีวิตทันที ตอนที่สี่ ผ่านความกลัวด้วยธรรม โยมทั้งหลาย หลังจากที่โยมโต้งได้เรียนรู้ว่า ความกลัวนั้นแค่ผ่านมา ไม่ได้อยู่ถาวร และสามารถอยู่กับมันได้ด้วยสติ แต่ในโลกความจริง ใจคนเราไม่ได้มั่นคงทุกวัน บางวันก็รู้ทัน บางวันก็สั่นไหวเหมือนใบไม้กลางลมพายุ โยมโต้งมาถามอาตมาว่า หลวงพี่ครับ บางครั้งผมรู้ว่ากลัว ก็หายใจลึกๆก็พอไหว แต่บางครั้งกลัวแบบไม่รู้จะหาที่ยึดตรงไหน มันเหมือนใจจะหายไปทั้งดวง อาตมายิ้มและพูดว่า ก็เพราะใจไม่มีธรรมค้ำอยู่ไงละโยม พอลมกลัวพัดมา ใจก็ล้มเลย แต่ถ้าโยมมีเสาปักไว้ในใจ ต่อให้กลัวใจก็ไม่พัง อาตมาถามโยมโต้งว่า เวลาโยมยืนกลางลมแรง โยมจะทำยังไง โต้งตอบว่า ก็หาจับอะไรมั่นๆไว้ครับหลวงพี่ ถ้าไม่มีจับก็คงปลิวแน่ อาตมาจึงว่า นั่นแหละโยม เวลากลัวเราก็ต้องหาธรรมะสักข้อหนึ่ง มาจับไว้ในใจเหมือนจับเสา เพื่อไม่ให้ใจปลิวตามอารมณ์กลัว อาตมาจะยกตัวอย่างธรรมะที่ช่วยประคองใจยามกลัว อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ความกลัวนี้ก็เปลี่ยนได้ ไม่คงที่ไม่ถาวร อนัตตา ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนแท้ ความกลัวก็แค่อาการหนึ่งของจิต ไม่ใช่เราทั้งหมด อุเบกขา การวางใจเป็นกลาง กลัวก็รู้ แต่ไม่ต้องรีบแก้ ปล่อยให้มันอยู่ไป แล้วก็ค่อยผ่าน มรรคมีองค์แปด เส้นทางเดินที่ทำให้ใจมั่น ยิ่งฝึกยิ่งมีเส้นทาง เหมือนคนเดินกลางป่า แต่มีแผนที่ อาตมาเล่าให้โยมโต้งฟังว่า คืนวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ มารพยายามมาขัดขวางสุดฤทธิ์ ทั้งส่งทหารผี อาวุธ อารมณ์กิเลสต่างๆ แต่พระองค์ไม่สั่นไหวเลย พระองค์นั่งนิ่งใต้ต้นโพ เพราะพระองค์มีธรรมะเป็นที่พึ่ง โดยเฉพาะขันติ คือความอดทน และสติปัฏฐาน สุดท้าย มารก็ต้องพ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะพระองค์ต่อสู้ แต่เพราะใจของพระองค์ไม่หวั่นไหว กลัวแค่ไหน ธรรมะก็ไม่ทิ้งเรา โยมโต้งเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่เขาหันกลับมาฟังธรรม แม้ความกลัวจะยังอยู่ แต่ใจกลับนิ่งขึ้น อุ่นขึ้น และมีแรงขึ้น เขาเล่าว่า เหมือนผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ว่าอะไรก็ยังอยู่ข้างผม คนนั้นชื่อว่าธรรมะ เขาจึงเริ่มพกสมุดโน้ตเล่มเล็กๆไว้ในกระเป๋า เขียนธรรมะสั้นๆไว้เตือนใจ เช่น ทุกอย่างต้องผ่านไป อย่ากลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความกลัวก็แค่แขก ทุกครั้งที่ใจเขาหวั่น เขาก็เปิดอ่าน และใจเขาก็กลับมานิ่งอีกครั้ง ธรรมะไม่ใช่แค่คำพูด แต่อยู่ในสิ่งที่เราทำทุกวัน อาตมาสอนว่า โยมไม่ต้องเป็นพระ ไม่ต้องปลีกวิเวก แค่กินข้าวด้วยสติ ทำงานด้วยใจที่วาง รู้ทันอารมณ์เมื่อใจสั่น แค่นี้ก็มีธรรมะอยู่ในชีวิตแล้ว ธรรมะไม่ได้อยู่บนหิ้ง แต่อยู่ในห้องครัว บนรถเมล์ ในลมหายใจ อยู่กับใจที่ไม่หนีความจริง วันนี้อาตมาอยากสรุปว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่ใจสร้างขึ้น แต่ธรรมะคือสิ่งที่พาใจออกจากกับดักนั้น ทุกครั้งที่กลัว ขอให้โยมถามตัวเองว่า ใจเราจับอะไรไว้ ถ้าไม่มีอะไรจับ ให้จับธรรมะ แล้วโยมจะรู้ว่า ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไป เวลาคุณกลัว คุณเคยหันกลับมาหาธรรมะบ้างไหม มีธรรมะบทไหนที่เคยช่วยประคองใจคุณในวันที่กลัวที่สุด ตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะโยม เราจะพาโยมกลับมาดูว่า ทุกความกลัวที่เคยเจอ อาจไม่ได้มาเพื่อล้มเรา แต่อาจมาเพื่อดันเราให้โต และกลายเป็นพลังในการเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ตอนที่ห้า ความกลัวเท่ากับบททดสอบ เท่ากับแรงผลักชีวิต ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อาตมาอยากชวนโยมถามใจตัวเองอย่างเงียบๆว่า เคยไหม ที่กลัวจนไม่กล้าก้าว เคยไหม ที่กลัวจนไม่อยากตื่นขึ้นมา เคยไหม ที่กลัวจะเสียใจจนไม่กล้ารัก ทุกคนมีเรื่องกลัว แต่บางคนใช้ความกลัวเป็นหลุมหลบ บางคนใช้ความกลัวเป็นแรงผลัก โยมโต้ง คือคนที่ครั้งหนึ่ง ใช้ความกลัวเป็นกำแพง แต่วันนี้เขาใช้มันเป็นครู ลองย้อนมองเส้นทางของโยมโต้ง เคยกลัวตาย กลัวลูกเมียอยู่ไม่ได้ กลัวผ่าตัด กลัวต้องล้มเหลว กลัวว่าจะกลับไปยืนในโลกเดิมไม่ได้ แต่วันหนึ่งเขาเริ่มถาม กลัวแล้วได้อะไร ถ้ากลัวอยู่ตรงนี้ เราจะไม่ได้เห็นวันพรุ่งนี้เลยหรือ อาตมาเล่าให้โยมโต้งฟังว่า พระรูปหนึ่งเคยธุดงค์ในป่าลึก กลางคืนมีเสียงสัตว์ป่าร้องคำราม ท่านกลัวแต่ท่านไม่หนี ท่านนั่งอยู่กับเสียงนั้น รุ่งเช้า พระรูปนั้นได้สัจธรรมว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่คือใจที่วิ่งหนีตัวเอง โยมโต้งกลับมาใช้ชีวิตปกติ หลังผ่าตัด ทุกอย่างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขากลับไม่ใช่คนเดิม เขาเล่าว่า ผมยังกลัวนะครับหลวงพี่ แต่ผมไม่หนีมันอีกแล้ว ผมยอมเดินไปพร้อมมัน เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่แม้จะไม่หล่อ ไม่ดี แต่มันทำให้ผมโตขึ้นทุกวัน อาตมาชวนโยมมองใหม่ว่า ความกลัวก็เหมือนเตาไฟ ถ้าใช้ไม่เป็นมันเผาบ้าน ถ้าใช้เป็นมันหุงข้าวได้ เราจะใช้ความกลัวอย่างไร อยู่ที่ใจของเรา กลัวผิดทำให้รอบคอบขึ้น กลัวล้มเหลวทำให้ขยันขึ้น กลัวเสียคนรักทำให้เราดูแลเขามากขึ้น กลัวตายทำให้เราเห็นค่าของทุกวัน บางครั้งความกลัวก็ทำหน้าที่เหมือนกระจกเงา ที่ทำให้เราเห็นว่า เรากำลังยึดอะไร เรากำลังไม่เชื่อมั่นอะไร เรากำลังผลักบางอย่างที่เราควรเผชิญ เมื่อรู้ทัน ใจเราก็จะเติบโตขึ้น โดยไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป วันหนึ่ง โยมโต้งพาลูกมาที่วัด เขานั่งยิ้มเงียบๆฟังธรรมะอยู่ท้ายศาลา หลังจบธรรมะ อาตมาถามว่า วันนี้ยังกลัวอยู่ไหมโยม เขาตอบว่า กลัวอยู่ครับหลวงพี่ แต่วันนี้ผมกลัวอย่างเข้าใจ และผมขอบคุณความกลัวทุกครั้ง เพราะมันคือเสียงที่เรียกให้ผมกลับมาดูใจตัวเองเสมอ โยมทั้งหลาย เรื่องนี้อาตมาไม่ได้มาให้โยมเลิกกลัว แต่จะชวนโยมเข้าใจความกลัว เพราะเมื่อเข้าใจมัน เราจะไม่ใช่ทาสของมันอีกต่อไป ความกลัวไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือครูที่มาเตือนเราว่า ใจยังอ่อนอยู่ ยังยึดอยู่ ยังไม่มั่นคง และมันอยากให้เราโตขึ้น ธรรมะไม่ได้กำจัดความกลัว แต่มอบเครื่องมือให้เราอยู่กับมันอย่างมีปัญญา อาตมามีคำถามอยากจะถามโยมในช่วงท้ายนี้ว่า คุณยังกลัวอะไรในใจอยู่บ้าง และความกลัวนั้นเคยผลักให้คุณเติบโตขึ้นบ้างหรือเปล่า อาตมาจะขอจบเรื่อง ความกลัวคือบททดสอบของใจไว้เพียงเท่านี้ หากโยมอยากฟังเรื่องใหม่ เพียงแค่โยมพูดว่า หลวงพี่ครับ ขอเรื่องถัดไป อาตมาก็พร้อมเล่าธรรมะให้โยมฟังต่อทันที เจริญธรรม สาธุ สาธุ